กรุงเทพมหานครแพทย์หญิงวัฒนีวัฒนะ จำนวนห้าร้อยชุดนะครับสองอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับจากมูลนิธิร่วมกตัญญูจำนวนเจ็ด ร้อยชุดและสามเครื่องใช้ไฟฟ้ามิตซูซิต้านะครับจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม ชุดและสุดท้ายครับผ้าห่มนะครับผ้าห่ม หนึ่งพันห้าร้อย ผืนรวมหมดแล้วจำนวน สามพันแปดร้อย กว่าชุดครับ
ครับ ชุดที่จะรับของขอเบรกไว้แป๊บนึง รถอยู่นะครับ พี่สาวครับ ไอ้เหี้ยเอาเอาหนุ่มลำปางตามเมียเหรอ อ๋อมาได้ไรนอกไทยเมียเจ้าเลย
เมียบ่มี
เมียบ่มี
อ่า
คนอัดครับ
ครับเดินเลยครับ
เดินไปเลยครับ
พี่สาว ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ พี่ยา ไปเหนือถ้าหากขึ้นเขาถ้าไม่เจอเย้าก็เจออีก็ลองใต้เจอนครชัยศรีไปราชบุรีก็เจอปากท่อกรุงเทพก็มีหลายที่มีทั้งวัดเหนือมีทั้งวัดหม้ออ้าวดาดาดา ดาดาดา
ครับตอนนี้เริ่มทยอย
ที่เงินเก็บไว้ก็เสีย
รับของกันแล้วนะครับ
ต้นเมียมันก็เสียค่าหม้อ
ขอเพลงนะครับ
เอ๊ะจะหาฟังอ่าร้องเพลงเพลงเหนือมี
เพลงเหนือนะครับมีอาจารย์ที่ไอ้ไรว่าแต่ที่ผู้สาวก็บอกได้
ไอ้เพลงนี้เขาเรียกเขาเรียกอย่างอะไรนะ มอเตอร์ไซค์อะไรนะ
มอเตอร์ไซค์ สามมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ่าสาม
ให้คนจนนะนะที่ร่วมกตัญญู ทุกภาคที่ประสบภัยจะตามไปเยี่ยมให้กำลังใจ พี่น้องประชาชนครับลบภาคใต้กับเพลงนี้นะครับ
เฮ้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  เฮ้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 
โอ้ เป็นการสนุกสนาน
ส่งกลิ่นหอมหวนลำยวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม มีดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า สปาตาผมไว้ผมยาวเลิกโก้เต็มสาวบ้าวไม้ปองใคร จากมาลาย จากที่จังหวัดลำปาง จระเข้สามพันปีนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินท วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปียนนี้เป็นที่สักการะของชาว ศูนย์กตัญญูนาหากว่าใครไป รับปา วัด ยังจำ สายด้วยสายลมโบกพริ้วโบกพริ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจวายวัน จากมาหลายปีจากที่จังหวัดลำปาง จระเข้สามพันเกาะคานั้นฉันเคยอยู่มาแดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ ครับ
ได้ครับ
ยอดแก่หกตึงวัน ของกินบ้านเฮา เลือกเอาเถิดนาย เป็นของพื้นเมือง เป็นเรื่องสบาย ล้วนสปะมากมี มันได้อยากจนเธอ มากอื่นน้ำลาย โอ้ย เอาตบมือตบมือ
เอาอีกไอ้ไทยครับ ของกินบ้านเฮาผ่านไป
เอาไปตรงลงใต้มั่งนะลงใต้มั่ง
ลงใต้ลงใต้